เอาละครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฮันเลดฮูชแนลนะครับกับเกม Roblox นะครับ ก็ตามกระแสหนังซีรีส์ดังยอดฮิตนะครับ เรื่อง Squid Game นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมดRed Light Green Light นะครับเป็นชื่อของเซิร์ฟเวอร์ใน Roblox นะครับ ก็จะเป็นเกมที่เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วชนะเกมให้ได้ทั้งหมดทุกเกมนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ชนะเราก็จะตายกันนะครับผม ไปดูกันเลย Let's go
โอเคไทย3 นิ้วอ่ะ ของจริง 40 วิ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผม คุณ10 เมษายน แล้วก็อยู่กับ Squid Game ครับ จากซีรีส์เรื่องดังจากของ Netflix นะครับผม ซีรีส์เกาหลี
เอาแล้ว
มาครับ
นี่ชื่อแมป The Squid Game
ชื่อ แบบ Squid Game ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ยชุดเท่จัง
ชื่อแมปว่า Squid Game เลย
อุ้ยผักไงผักไงผัก
กด กดหนึ่งกดหนึ่งก่อนแล้วก็คลิก
คลิกไข่วะคลิกก่อนอ๋อ อ๋ออย่า
<chuckles> เฮียจริงกูรอเลยอะสตาร์ทปุ๊บกูผลักก่อนเลยอะ <chuckles>
<laughs> อย่ามายุ่งกับกู
กูไม่ยืนนะกูไม่ยืน
นี่แด่
กูอย่ามาผลักกูอีนี่อีนี่อีนี่มันจะมีผลักกูใส่หมวก เฮ้ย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  อุ๊ยใครวะมึงอย่าเพิ่งผลักเร็วมึงมาผลักเหี้ยอะไร ล้มไปซะไอ้สัส
เอาเฮีย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูมันจะผลักเมื่อคืน อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยต่อหน้ากูเลย
เฮีย
ไอ้เหี้ยศพแม่งไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วแล้วเร็วแล้วไอ้เหี้ยข้างหลังกู
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยข้างหลังมันจะมาผลักกู
เล่นแบบ safe ก่อนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวมาหากู พยายามเหรอมึงพยายามเหรอ มึงพยายามเหรอ อย่าพยายาม มึงอย่าพยายาม
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอ๋อมึงอยู่ด้านซ้าย
กูอยู่ข้างซ้าย กูอะคนเหี้ย <chuckles> <laughs>
ไม่ตายว่ะมันไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
เสียงกวนตีนเลย ไอ้เหี้ยกูตามผลักแม่งจังหวะดีมากเลยเหี้ยไม่ตายโคตรเหี้ยเลย
คนเลว
มันรอดไหม เราตายรอดเว้ย ไอ้สัตว์ตัดคุกกี้
คัตเดอะคุกกี้ ใครได้ล่มนี่บรรลัยจริงๆกูบอกเลย
จริงกูว่าต้องมีคนได้อะ ไม่อย่านะ
อย่านะโอ้โหย
โอเค อุ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีคนแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงแตกเร็วจังวะกูว่าคนโอ้โหรัวๆ
อุ้ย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 ไม่กดดัน ไม่กดดันจริง
ไอ้ เหี้ยเฮ้ยมีคนได้ดาวข้างๆกูแม่งได้รูปดาวโคตรเหี้ยเลย
กูได้ดาวกูได้ดาว โอ้ยรอดไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ร่มปะวะเฮ้ยเหี้ยคนได้ดาวเต็มเลย มีวงกลมที่เหลือวงกลม
มีวงกลมกับดาว
วงกลมอะกูได้วงกลมตะกี้
ไอ้เหี้ยแตก
ไอ้เหี้ยดาวแตกไปหลายคนแล้วเหลือคนนี้
ไม่นะเพื่อน
เหลือคนเดียวเฮ้ยไอ้เหี้ยที่ผ่าน
ไม่
เย็ด เอาเรื่องว่ะ จะผลักกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาล่ะต่อ ไปชักเขย่อ
Let's see those cookie
ชักเขย่อคือวิ่ง กดวิ่งด้วยนะแล้วก็คลิกด้วยนะอ๋ออันนี้นั่นก่อนดีกว่า
เฮ้ย มึง
เฮ้ยรวมตัวดิรวมตัวดิ
ไอ้รวมตัวดิรวมตัวก่อน
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนกระโดดดิกระโดดดิ เออเห็นละเห็นละตายอยู่ไหน
มานี่ไป
ตายอยู่นู่น
มานี่เราไปมุมนู้นเราไปมุมนู้นเราไปมุมนู้น
ตายมาตาย นู่น ไอ้ต่ายพาไปต่ายพาไปต่ายเซียนต่ายเซียน
แต่เซียนเหรอ
ต่ายเซียน ขึ้นเหรอขึ้นข้างบนเหรออยู่ข้างหลังต่ายโอเคต่ายขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวพวกพี่ปีนข้างหลังนะ ไปปีนขึ้นไป
ปีนแล้วมันตีได้ป่าวะ
ไม่ได้บ้าเหรอ <chuckles> ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลยสัส
มันมีคนจะเดินมาวะ ไอ้เหี้ยน่ากลัว นี่ไง
ตีได้วะ
มาดิสัตว์ใครใครอุ้ย
อุ้ย ปีนแล้วตีได้ปีนแล้วตีได้
เหี้ยแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น
มีคนเดินมาทางเรามีคนเดินมาทางเราโอ้โห
แต่
มาดิมาดิกูหวดนะกูหวดนะทะลึ่งขึ้นมากูตีตายนะไอ้สัตว์
ไม่ไหวไม่ไหวถอยนะเดี๋ยวไม่ไหวเปลี่ยนมือนะไม่ไหวเปลี่ยนมือนะ
เขาให้นอนทะลึ่งมาตีกันเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เหี้ยแม่งหวดกันใหญ่เลยสัตว์เหี้ย สัตว์เอ้ย โปร่งโปร่งของเราโปร่งอยู่ จริงๆอ่ะ เหี้ยเราโหเหี้ยแต่มันตะลุมบอลเยอะไปว่ะ
เราไปตัดไม่ได้หรอกให้พวกมันเล่นกันไปเราต้องเล่นแบบทีมพระเอกเว้ย
เหี้ยน่า <chuckles>
เราจะไม่ทำใครเราแค่ป้องกันตัวเองพอ เฮ้ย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 
อย่ามามีคนจะแตกมีคนจะแตกมีคนจะแตกอยู่ซ้ายมือ
เออกูเห็นแล้วขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาใกล้ๆกูนี่มามาใกล้ๆมาใกล้ๆมามามา
เหี้ยมันหนีมันหนีมันหนี
อุ้ยขวามาขวามาขวาล่างมึงมา
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันจะแตกมันโดนไล่อยู่มันโดนไล่อยู่มึงอย่าปีนขึ้นมาอย่า
อะไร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 อุ้ยอุ้ย
ถอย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 ไอ้บิ๊กถอยมึงโดนอีกทีอีกสองทีนะ
กด
มึงเก็บมึงเก็บมึงเก็บ
กูกดตีไม่ได้
มึงเก็บแล้วมึงก็หยิบขึ้นมาใหม่ก่อนเว้ย
อืม
เออโอเคเก็บมึงเก็บมึงเก็บเดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่นไอ้เหี้ย
กูอยากลงไปฆ่า
เอาปะเอาปะ
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันจะขึ้นมาไหมอุ้ยมันโดนไล่ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันไปละโถ่ไอ้เหี้ยตะกี้ถ้ายังอยู่กูโดดลงไปหวดแล้ว
เออ
คนละทีร่วงแล้วนะตะกี้
จริง กูตายเยอะอยู่นะ
ตายเยอะ
ไอ้เหี้ยตายเยอะมาก
ตายเยอะ ใช่
แล้วกดอะไรดึงวะเนี่ย
ตายอยู่ทีมนู้น
ชิบหายแล้ว
เราต้องหันมาด้านนี้เว้ย ต้องหันมาด้านนี้ดิ
ไปด้านไหน
ด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะเพราะสุดท้ายมันก็ต้องกดคลิก เอานะ อุ้ยเหี้ยคลิกคลิก
คลิกคลิกอ๋อคลิกรัวๆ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 เอ้ยเอ้ยมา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 เฮียวู้ฮู้
ใช่กูรัวกูรัวโอ้ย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  ตายตายเลยตายอยู่ฝั่งนู้นพี่ขอโทษ มันจะเป็น
มันจะเป็นจริงๆ
ชื่อยังเดือดเอาละมึงอันนี้แหละ ไอ้เหี้ยขี้โกงมึงเล่นสูตรนั้นมึงขี้โกง จริงๆมันก็ต้องเล่นสูตรนั้นแหละที่เขาทำ อ้าวไอ้สัส มิกเหลือเราสามว่ะ แตกกันหมดแล้วแบบห้ามวิ่งตรงกลางนะ ห้ามวิ่งตรงกลางตรงกลางวิ่งไม่ได้นะ
เอ้า
กูว่าแล
กูกระโดด้ไม่ถึงไอ้เหี้ย
ว
โอ้ย respawn ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
เออแตก
ฮะ ตายอยู่ไหนอะตายมาตายมา ตายมาเดินด้วยกันตายมาเดินด้วยกัน
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เหี้ย
เดินเดินเลียงเดินเลียงเดินเลียงตายอยู่กลางตายอยู่กลางตายอยู่กลาง ให้น้องอยู่กลางดิเออตายขยับมาเอออุ้ยเหี้ย ไม่รู้
อุ้ย
กูเหี้ยปะกูเหี้ยปะกูเหี้ยปะกูผลักผู้หญิง <laughs> กูเหี้ยปะ กูเหี้ย
ผลักด้านซ้ายดิผลักด้านซ้ายดิ
เบกด้านซ้ายเสื้อคลุม มันจะผลักกูคืนมันจะผลักกูคืนด้วยไงล่ะไอ้ล่ะสัตว์ กูหนีก่อนมันจะผลักกูคืนไอ้เหี้ย เหี้ยมันหนีกู ตัวซ้ายแม่งหนีกูใหญ่เลย กูไม่ใช่คนดีกูไม่ใช่คนดี กูไม่ใช่คนดี กูไม่ใช่คนดี
อุ้ย
วู้
ชูก้าฮันนี่คลัม
เอาละ เอาละ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดาวโอเคสวย อย่าตายอย่ามาขยับไหลพี่ ตายได้ดาวอ่ะ
แม่งโคตรกดดันเลยเฮีย เสียงปืนนี่ดังขึ้น มันบอกว่ามีคนตาย
จริง แล้วเวลามึงนับเหี้ยอะไร1 วิมึงนับเหี้ยอะไรเนี่ยมึงนับมึงทีละสองอะมึงขี้โกง
เออ
ไอ้เหี้ยเกมอย่างโกงเลย แม่งมานับปกติตอน5 วิสุดท้ายไอ้เหี้ย อ้าวดาวแตกหัวแดงมึงเรียบร้อยปั้ง
เอาล่ะไปแคมป์
เฮ้ยหลบตัวหลบตัว หลบตัว ตายอยู่ไหนตายอยู่ไหน นี่ไงตายถอยมานี่ไปไหน อยู่นี่ เอาไงดีมุมเดิมไหมโอ้ยเหี้ยคนเยอะมุมนี้คนเยอะอะทำไมคนเยอะจังวะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มุมเดิมก็ได้ตายมาตายมาตายมาเร็วตายมาเร็ว ตายมา ขึ้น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  มาเดี๋ยวกูมือแรกเองมิกมึงอยู่ข้างบนไป
เออ
ตัดมา มา ไหนอะไม้เบสบอลทำไมกูไม่ได้ไม้เบสบอลน่ะ
ยังไม่มายังไม่มารอก่อนจะมาละ
อ๋อนึกว่ามาแล้วเห็นมันนับเวลา หยิบไม้เบสบอลออกมาก่อนทีนึงแล้วก็เก็บเข้าไปแล้วหยิบใหม่อะมันถึงจะตีได้ เฮ้ยระวังโดนกันเอง
ข้างหน้ามึงเห็นปะ มันจะมาเอามึงแล้วน่ะ
อ๋อ มาดิ
มาดิ
มาดิมึงขึ้นมึงขึ้นมาดิ
มาดิมึงขึ้นมาดิกูสามไม้อ่ะมาดิ
เฮ้ยมันขึ้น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 ไอ้เหี้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นวะไม่ขึ้น มันขึ้นมาขึ้นมาตีนะตีนะ มึงกูตีนะ อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไรฮะฮะ
หือหือหือ
มาดิมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับผม
ขึ้นกูตีนะ ขึ้นกูตีอุ้ย อุ้ยมีคนมามีคนมา ไอ้เหี้ยมันตีกูมันตีกูมันตีกู ตายตายระวังตาย ไปไหนละมันไปไหนละ อยู่หลังมึงอยู่หลังมึงเอามันเอามันไอ้มิก
กูกำลังขึ้นมากูกำลังขึ้นมา
มันอยู่หลังมันอยู่หลังมึง มีหนีไปหนึ่งมีหนีไปหนึ่ง
โอ้ย มีคนหัวกู
ล่อมลง ล่อมลงมาดิอุ้ยไอสัตว์ อยู่ข้างล่าง
กลับขึ้นมากลับขึ้นมา
กลับไปได้ตอนนี้กลับขึ้นไปได้ มืดมองไม่เห็น กำลังกลับขึ้นไปกำลังกลับขึ้นไป
หลังมาตัวนึงหลังมาตัวนึงระวังนะ
กลับขึ้นอยู่กลับขึ้นอยู่
กลับมึงกลับขึ้น regroup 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 ข้างบน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตายอะตายหาย
แต่อยู่ข้างหลังแต่อยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเค ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โคตรสามัคคีตอนนี้ เชี่ยแม่งมาที่เราตับตัวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยสัตว์เอ้ย10 วิ หืมเอาหน่อยเอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ
เฮ้ยเอา
เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ หนีไปไหน มึงหนีไปไหน อุ้ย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 
ตีกันเองแตก เอาละ โอ้โหชิบหายแล้วกูไม่อยู่ฝั่งเดียวกับมึงนี่หว่า
มันจำเป็นเพื่อน
มันจำเป็นจริงๆว่ะชิด
มิกมันจำเป็นวะ
ชิดมันจำเป็นว่ะ
กูก็มีครอบครัวต้องเลี้ยงดูนะเว้ย
กูก็ต้องมี
อย่าเข้
กูก็มีครอบครัวที่กูต้องเลี้ยงกลับไปเลี้ยงดูกลับไปดูแลเขามึง อ้าวช่วยกันคลิกดิคลิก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 ไม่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 คลิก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 สู้มัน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 
ไปสู้ สู้ สู้ สู้มัน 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 สู้มัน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 
เอามัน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 เฮ้ยมึงดึ
สู้มัน สู้มันสู้มัน
ง
เย้ยเย้ย
ดึงสิวะดึงสิวะดึงสิวะข้างหน้าคลิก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 หมอกูจะพังแล้วคลิกมัน
สู้สู้ ไอ้เหี้ยฝั่งกูไม่คลิกเลยเย้ย
โอ้ย คลิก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 เพื่อน
ไปไปสวยไปอีกไปอีกไปอีก
โอ้ยโอ้ยไปอีกมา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป ไป รัวๆดิเพื่อนรัวๆดิเพื่อน
มามามาเพื่อนเร็วกว่านี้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 เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เย้ยกูคนเดียวเลย กูคนเดียวเลยเย้ยเย้ย
เย
เย้ย้
ครอบ
เย้ย
เพื่อครอบครัวของเรา
เย้ย ไอ้
เพื่อครอบครัวของเรา เอ้ย
เย้ย
ขอโทษนะเพื่อน กูจะ
เย้ย
ดูแลครอบครัวของมึงเองถ้ากูชนะออกไปจากเกมนี้ได้
ไอ้เหี้ยเหมือนกูคลิกอยู่คนเดียวอ่ะ ไอ้สัสขี้โกงฝั่งมึงคนเยอะอ่ะ
<laughs> เอาละไอสัตว์
โอ้ย เหี้ยเหนื่อย
เหนื่อยโอ้โห
แต่คลิกเมาส์เหี้ยเลยโคตรเหนื่อยเลย มึงมันมีทริคเว้ย คือกระโดดไปเลยอ่ะไปแบบไม่ต้องหยุดอ่ะแต่ว่ามึง
อ่ะ
ไม่เสีย Roblox นี่หว่า
ใช่
มันต้องโดดแล้วก็เดิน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 นิดนึงเวลาโดดต้องโดดตรงขอบเว้ยแบบยืนขอบเลยมึงระวังตกนะมึง
ไอสัตว์เดี๋ยวกูว่าผลักให้หรอก
เนี่ย พอมึงก้าวถึงขอบปุ๊บแล้วมึงต้องรีบโดดอ่ะเออ
เฮ้ยหลบสิเฮ้ย
เขาไปก่อนดีเขาไปก่อนดี เออ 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 อ้าวตกหนึ่ง ถ้าคนเซียนๆเลยอ่ะคือแม่งจะโดดแบบไปเลยอ่ะ เฮ้ยมึงหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยสวิตช์เคียอะไรหมดเวลาเหรอเหลือ20เหลือ25วิ เย้ยจะผ่านอยู่แล้ว แจ็คสัน ขอดูแจ็คสันหน่อย มึงโดดไป2ทีเนี่ยมึงผ่านแล้ว